โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอ้ได้อะไรเนี่ย ว้าว เยี่ยมเลย เยี่ยม ก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับในช่อง I am YouTuber อีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ดาก็จะมาเล่นเกมนี้เลย My Talking Tom Friend ซึ่งครั้งนี้เนี่ยชิชาอาจไม่ได้เล่นด้วยนะ เพราะมันเป็นเกมที่เล่นคนเดียว <laughs> อ่ะ เร็ว โอ้ยฝนตกแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวป่วยหรอก นี่ก็อยากเล่นเกม ก็คือภารกิจที่เราต้องทำก็คือเลี้ยงสัตว์พวกนี้ ให้ โอ้โห อะไรนักหนากันเนี่ย สุดๆอะ สุดๆ ของตัวแต่ละคน แต่ละตัวนี่คือแบบสุด สุดของสุดๆ อ้าวฝนไทยตกแล้ว ยังคุยกันไม่เสร็จอีกเหรอ มันคุยได้มากที่สุดแค่2คนไหนดูซิว่า โอ้โห พืชผักสวนครัวเรายังไม่โตเลย เราขึ้นรถเมล์กัน ขึ้นรถเมล์นี่ก็คือพาไปซื้อของต่างๆ อ่ะ เราเอาเป็นอันนี้ ชิป พีซ 20 บาท กล้วย ว้าว โอเพน ซ้ำไหม ไม่ซ้ำหนึ่ง ไม่ซ้ำอยู่หนึ่งใบ ชึบ ว้าว ไหนดูซิ <gasps> เราได้เป็นกล้องส่องดาวมาแล้ว เย้ ทรายอินเลย อันนี้ก็อยากเล่นตุ๊กตาหมี แล้วก็ให้เขาเล่น ไหนดูซิว่า อ้าว หน้าจอค้าง อ๋อ โฆษณา เดี๋ยวเราต้องรอกากบาทด้วย อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ เย้ ได้แล้ว ได้แล้ว เราต้องใช้100 บาท อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเตียงลายกล้วย ไหนดูซิ มีอะไรอีกไหม กระดาน มีคนได้เต็มแล้ว ไหนดูซิ ใครเอ่ยที่ได้เต็ม อ๋อ แองเจล่า ง่วงกันแล้วหรอ โอ้โห เด็กๆ น่าสงสาร <laughs> เดินแบบเพลียเกิน แต่ละตัวนะก็จัดที่ประจำให้พวกมันนะ นี่เลย ที่พวกนี้ก็เป็นที่ของ ที่ประจำของพวกเขานั่นแหละ ยู้ สงสัยจะง่วงทุกตัว แต่ยังเช้าเลยเนี่ย อุ๊ย ผิดที่ อ้าว โทษที ชิป เด็กๆ นอนหลับฝันดี มีความสุข โห อันนี้เหมือนเป็น แบบ โคมไฟไว้อะ ดวงอาทิตย์แจ่มจ้าเลย นอนหลับอยู่ อันนี้ก็เป็นบ้านต้นไม้ ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยอาจจะ มาเล่นบ้านต้นไม้ให้ทุกคนดูนะ สำหรับ วันนี้ก็ ดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของดาวเองนะคะ โอ้ย